ครับ สวัสดีครับมาอยู่ช่องบองจิคนสุรินทร์คือเก่าครับผม
ซื้อเขียงใหม่มาแต่ยังลืมไว้ในรถ
เขียงใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว <laughs> รีวิวเขียงใหม่นะครับ สามสามห้าสิบกับสามร้อยครับผมช่วงโควิดราคาทุกอย่างก็จะลดครับผม ลดความเอาชีวิตรอดนะวันนี้ทำอะไรกินครับเมนู
แกงกะทิใส่
แกง
ไก่
แกงหัวปีนะใส่กะทินะ
แกงหัวปีใส่กะทิค่ะ
อันนี้เครื่องเครื่องแกงที่เราจะทำนี้ใช่ไหมครับ
ใส่ไก่บ้าน ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด
พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ
หอมกระเทียม
หอมกระเทียมนะครับ เขียงอันนี้เริ่มไปแล้วนะครับผม
เราใช้ก่อนค่ะ
ครับ
เพราะว่าซื้อเขียงใหม่แล้ว
ครับโอเคครับผมอ่าเดี๋ยวไปปั่นกันนะครับ
ที่จะทิ้งตั้งแต่ตั้งนานแล้วค่ะ แต่ผู้จัดการ
ให้ทิ้งนะ
เก็บมาคืนค่ะ
ครับผมอ่าขั้นตอนนี้ ขั้นตอนอะไรนะ
สับหัวปีค่ะ
อืม ฟักหัวปีเนาะกันเรียกภาษาอีสานฟักหัวปี
ผู้จัดการคะ น้องย่าเหรอ
ก็ฟักใส่น้ำนะถ้าไม่งั้นมันจะดำนะครับผม ครับเครื่องยังไม่ได้ปั่นนะครับเดี๋ยวปั่นทีเดียวนะให้ดู
จะใส่มะนาวก็ได้นะคะ มันจะได้ออกสี
ใช่
แต่ อันนี้คือที่ไม่สนใจค่ะ ว่าจะดำ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจะแกงไง โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามชมนะครับอ่าครับตอนนี้จะมาปั่นนะเมื่อกี้ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับพวกรสดีพวกผงนัวเนาะแล้วก็เกลือครับ
แล้ว
ใส่กะทิเพื่อปั่นเพื่อที่จะให้มันละเอียดนะครับปั่นตัว
ไปดีกว่า
เครื่องแน่นๆนะครับไม่ได้แกงแบบออกไทยเท่าไหร่นะครับ
อ่า
อันนี้เอาแบบว่ารสชาติแบบเข้มข้นครับผม อ่าเรามาปั่นกันนะครับ เราช่องสิงคโปร์มาแล้วครับผม เจือด โอเคประมาณนี้เนาะ ครับ นี่ขั้นตอนมาลวนไก่นะครับใส่อันนี้ไก่บ้านนะครับให้สับเป็นชิ้นเรียบร้อย เออ โอ้ อ่าใส่สมุนไพรเพิ่มครับผม
ล้าง อ่ารวนไก่แล้วก็จะเอาออก
แล้วก็ให้มันไม่ได้กลิ่นนะครับ ดับกลิ่นคาวเนาะ
จะเอาออกค่ะ
มันล้วนนี่ไม่ใช่ว่าจะเอาใส่น้ำลงไปนะไม่ใช่นะครับจะเอาออกอยู่ครับออกแล้วก็เอาไปเดี๋ยวค่อยไปพัก แล้วก็ค่อยปรุงใหม่นะครับ ไม่ไหม้นิดๆไงเพื่อ
เอา
เออ ผัดพริกแกงเหมือนเดิมครับ
คั่วก่อนแป๊บนึง คั่วแป๊บเดียว
ผัดกับน้ำมันครับ เอาให้หอมๆครับผม ไปที่ปั๊บแล้วก็ใส่ กะทิลงไปเพิ่มนะครับ แล้วก็ผัดจนกว่ากะทิจะแตกนะแตกมันครับ อ่าแตกมันนะครับเดี๋ยวสักพักเราใส่ไก่ลงไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลากลงไปเลยนะครับ จวดแล้วนะครับนี่โอ้ยผัดจน หอมๆครับ เห็นไหม ใส่กะทิที่เหลือครับ
เดี๋ยวขอเอาน้ำแป๊บนึง
แล้วก็เติมด้วยน้ำครับน้ำเปล่า หมดเลย นี่ครับ เดี๋ยวห่างกะทินะครับแบบ
น้ำเปล่าเป็นหางกะทิเพราะว่าในกล่องมันเป็นกะทิหัวกะทิทั้งนั้น
อืม อืม คนให้ดูหน่อยครับแล้วก็แล้วก็รอเดือดครับ แล้วก็มาว่ากัน นี่ครับผมประมาณนี้เนาะเดี๋ยวดูกันครับ
รอให้เดือดก่อน
อ่า พอ
เขาเปิด
ต้มได้ที่ครับเดี๋ยวก็ใส่
ไอ้ตู้เย็นไว้อะนะคอยคอยว่าท่านได้ปิดคอยไปกินกันเด้อ
หัวปลีที่เราเตรียมไว้เนาะ ครับผม
เปิดทิ้งไว้เออเนี่ยจ๋าแล้ว
อ่า
เมื่อกี้มันดูดำๆใช่ไหมตอนนี้มันดูขาว
เราแช่น้ำถ้าไม่แช่น้ำก็ดำครับ แช่น้ำด้วยครับ นี่ครับ
หัวปลียี่สิบบาทได้สามหัวค่ะไก่ก็ ไก่ก็ตัวละสองร้อย มีร้อยแปดสิบมีร้อยหกสิบ แต่เลือกเอาตัวละร้อยแปดสิบบาท นี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้หัวปลีเปื่อยก่อนนะคะ
อ่าพอใส่ปลีแล้วก็แกงได้ที่นะครับ น้ำหวานจ้อยๆเลยครับผม ผมก็ใส่ใบแมงลักลงไปครับ ผมก็จะว่าเอ๊ะทำไมถึงใส่แมงลักนู่นนั่นนี่อันนี้ไม่ใช่ว่าแกงแกงไม่ใช่แกงไทยนะครับแกงแกงสไตล์ของตัวเอง
เดี๋ยววัน แล้วแต่
ออกแนวแบบว่าอ่าแกงออกเผ็ดๆหน่อยครับรสชาติจัดจ้านหน่อย
เดี๋ยววันหลังจะแกงปลาแห้งใส่ฟักทอง
แต่นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ว่าอ่อมหัวปลีก็ได้ <laughs> แล้วแต่ครับ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้แกงกะทิหัวปลีใส่ไก่
อ่อมหัวปลีใส่กะทิ อืม
สไตล์สุรินทร์สุรินทร์เขาจะแกงกันอย่างนี้แหละค่ะ
มันไม่ใช่ว่าส่วนใหญ่อยู่มันเป็นสไตล์สไตล์ที่เราอยากกินอ่าเพราะว่า
สไตล์ใครสไตล์มันใช่ค่ะ
บอจี้เป็นคนที่ทานรสจัดครับผม อืม
ปะ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูใกล้ครับประมาณนี้นะครับ โอ
เสร็จแล้ว
เคครับเดี๋ยวไปทานข้าวกันครับ
ไม่
อ่าอันนี้ก็มาเจียวนะครับผมไข่เจียวชะอมนะครับเอามาทอดครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะครับอันนี้ถ่ายโดนนิดๆหน่อยๆเนาะ โอเคครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปทานข้าวกันครับอ่าเรียบร้อยครับมาทานกันครับครับผมกับอันนี้ก็แกง หัวปลีครับผมใส่กะทิครับใส่ไก่บ้านด้วยครับผมอ่ะคนให้ดูนะครับบองจี้ครับผม เจ้าของช่องครับ คนสุรินทร์ผลัดถิ่นนะครับผลัดถิ่น <laughs> ผลัดมันอยู่ละเอียดแล้วครับตอนนี้ เอ้ยสวยงามอารามครับผม โอเคครับอ่ะ
จะเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว
ตักใส่ข้าวสวยร้อนๆให้ดูหน่อยครับ ครับผม
จะเปลี่ยนชื่อช่องละ
ดูว่า ดูหน้าตาว่ามันเป็นจังไงเนาะครับผม นี่ครับใส่ข้าวสวยร้อนๆครับผม นี่ ครับคลุกกับข้าวเนาะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืม อ่ะขอสักคำหนึ่งครับผม อ่านะครับอ่าคำใหญ่ๆนะครับ อ๋อข้าวมันร้อนเยอะ ข้าวมันร้อนอ่าจวดครับผมจวด โอ้ย ช่วงนี้ก็อุดมสมบูรณ์นิดนึงครับผมอยู่ประเทศไทยครับกับข้าวแซ่บแซ่บอร่อยทุกอย่างครับผม
ทำเองอร่อยเอง
ของหวานของหวานก็แซ่บแซ่บครับผม ครับนี่ครับเนาะ โอเคครับประมาณนี้นะบรรยากาศครับผม
อืม
อร่อยแน่นอนครับส่วนผมก็เดี๋ยวขอจวดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกินทีหลังนะครับบรรยากาศครับผม
เหนียวสุดยอด
นี่ก็ผู้จัดการใหญ่แล้วนะครับอัปเกรดให้แล้วครับเมื่อก่อนเป็นผู้ผู้จัดการสาขาทุกวันนี้เป็นผู้จัดการสาขาใหญ่
ผู้จัดการใหญ่เลย
ข้าวกลางครึ่ง
โอ้
ครับผมเดี๋ยวผู้จัดการ
เจ๊ทำอะไรก็อร่อยหมดเลย
สักคำหนึ่งครับ
นั่น
จริง
โอเคครับ ดูใกล้ๆครับ
ๆจวดก่อน โอ้นี่กระดูกไก่
จวด
อืม
อืมได้กินแล้วได้ไม่กินไม่ได้จวดแล้วทีนี้
นัวมากเลย
แซ่บโอเคครับที่นี่ลาการไปก่อนครับผม
มันเข้ามันเข้ากันเนาะ
ลาการไปก่อนสวัสดีครับ